สวัสดีครับพบกับรายการ Fanhero Channel นะครับ หลังจากที่ trailer ตัวอย่างของหนังภาพยนตร์เรื่อง Guardians of the Galaxy ภาค สอง ถูกปล่อยออกมาสู่สายตาของสาธารณชนแล้ว ก็สามารถเรียกกระแสการตอบรับความสนใจ จากเหล่าผู้ชมคอหนัง MARVEL ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และหนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาจากบรรดาแฟนๆ มากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นกับตัวละครที่มีชื่อว่า groot ซึ่งได้กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากความตายอีกครั้ง ในสภาพของมนุษย์ไม้เด็กน้อยตัวกระจ้อยร่อย บวกกับความน่ารักน่าชังที่เพิ่มมากขึ้น หลังจากเหตุการณ์ในหนังภาพยนตร์ผู้พิทักษ์แห่งจักรวาลภาคแรก ที่ groot ได้เสียสละชีวิตของตน เพื่อปกป้องพวกพ้องของเขาเอาไว้ ล็อกเก็ตและคูนได้นำเอากิ่งไม้ส่วนหนึ่งจากร่างกายของ groot มาปักลงบนกระถางต้นไม้ และกิ่งไม้กิ่งนั้นก็ค่อยๆ งอกกลับขึ้นมามีชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในหนังภาพยนตร์ภาคแรก ก็จะมีฉากที่ groot ตัวน้อยเต้นระบำไปมา ตามจังหวะของเพลงอีกด้วย จึงทำให้เราคาดเดาได้ว่า ภายภาคหน้าก็ยังมีโอกาสที่ทุกคนจะได้เห็น groot คืนสภาพร่างกายกลับมาตัวใหญ่ได้ดังเดิมอย่างแน่นอน แต่สำหรับประวัติความเป็นมา และเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครตนนี้ ในจักรวาล comic จะมีเรื่องราวดราม่าปนซึ้งมากมายเพียงใด ก็ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านไปรับชมและรับฟังกันได้เลย groot เป็นเผ่าพันธุ์ฟลอราโคลอสซัสซึ่งมีชีวิตรูปร่างลักษณะคล้ายต้นไม้จากดินแดน Planet X กรูทนั้นมีนิสัยที่แตกต่างจากพี่น้องผองเพื่อนของเขาเองอย่างสิ้นเชิง เพราะโดยตามปกติแล้ว พวกฟลอราโคลอสซัสจะเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีนิสัยอันธพาลและดุร้าย ชอบหาเรื่องล้าลานสิ่งมีชีวิตอื่นไปทั่ว ผิดกับกรูทที่มีความรู้สึกอ่อนโยน และมีหัวใจที่รักความยุติธรรม ซึ่งสิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้กรูทนั้นต้องแตกแยกกับฟลอราโคลอสซัสตัวอื่นอยู่บ่อยครั้ง กรูทเป็นที่รักของเหล่าสรรพสัตว์บนดาวเป็นอย่างมาก เพราะพวกมันต่างก็มักจะได้รับความช่วยเหลือจากกรูทให้รอดพ้นเงื้อมือของเหล่าอันธพาลอยู่เสมอ แต่หลังจากที่กรูทพลั้งมือฆ่าชาวฟลอราโคลอสซัสสองตน ที่มารังแกเหล่าสรรพสัตว์เพื่อนรักของเขาด้วยความโกรธ การกระทำของกรูทถูกตัดสินให้เป็นสิ่งที่โหดร้ายมาก เขาจึงถูกเหล่าอาร์บอร์มาสเตอร์ผู้นำแห่งกลุ่มฟลอราโคลอสซัสขับไล่เขาออกจากดวงดาวบ้านเกิดของตัวเอง โดยการอาศัยยานอวกาศของมนุษย์ที่เคยถูกเหล่าฟลอราโคลอสซัสจับมาทดลอง พาโดยสารออกจากดาวไป ซึ่งเมื่อแม้แต่สถานที่ดวงดาวบ้านเกิด ก็ยังขับไล่ใส่ส่งเขาแบบนี้แล้ว กรูทจึงทำได้แต่เพียงปล่อยวาง และออกเดินทางมุ่งหน้าท่องเที่ยวไปทั่วกาแล็กซี เมื่อกรูทเติบโตเข้าสู่ช่วงวัยผู้ใหญ่ เขาได้ถูกเหล่าทหารเผ่าพันธุ์ครี จับตัวไปกักขังเอาไว้ ในขณะที่อยู่ในคุกนั้น กรูทได้พบกับล็อกเก็ตและคูน สิ่งมีชีวิตที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับแรคคูนแห่งดาวคีสโตนควอนแลนด์เป็นครั้งแรก แกมาทำอะไรที่นี่ล่ะเนี่ย ล็อกเก็ตเอ่ยถาม แต่สิ่งที่กล่าวออกมาจากปากของกรูทประโยคแรกนั้นก็คือ ฉันคือกรูท เออ ฉันไม่ได้ถามชื่อของแกซะหน่อยนะ เจ้ากระถางต้นไม้ ฉันถามว่าแกโดนจับมาได้ยังไงต่างหากเล่า แต่คำตอบของกรูทก็ยังคงเป็นเช่นเดิม ฉันคือกรูท ล็อกเก็ตและคูนมองไปยังกรูทด้วยความฉงนสนเท่ โอเค นี่มันน่าจะสนุกดีนะ เอาเถอะ แกขยับไปอยู่ฝั่งนั้นแล้วกัน ถึงตรงนี้มันจะสกปรกและคับแคบ แต่มันก็คือที่ของฉัน ล็อกเก็ตกล่าว หลังจากวันนั้น กรูทก็มักจะเดินตามล็อกเก็ตไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด จนกระทั่งล็อกเก็ตเริ่มหมดความอดทน หยุดตามฉันได้แล้วนะ พวกเราไม่ใช่เพื่อนกัน และฉันก็ไม่อยากมีเพื่อนด้วย ฉันคือกรูท อ๋องั้นนะนายพูดกับฉันแบบนั้นมาเป็นพันๆรอบแล้ว ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่นายพูดหรอกเฟ้ย ดังนั้นช่วยหุบปากและอยู่ห่างๆจากฉันไปซะ ล็อกเก็ตกล่าวกับกรูทด้วยความรำคาญ การเริ่มต้นทำความรู้จักของคนทั้งสองในช่วงแรกนั้น ดูเหมือนจะไม่ค่อยราบรื่นเสียเท่าไหร่นัก จนกระทั่งวันหนึ่ง กรูทถูกนายทหารครีสามต้นกลั่นแกล้ง <laughs> บอกฉันทีสิเจ้าต้นไม้เดินได้ ว่าแกน่ะชื่อว่าอะไร แต่แล้วตอนนั้นเองก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ล็อกเก็ตได้ปรากฏตัวออกมาให้ความช่วยเหลือกรูทฉันคิดว่าพวกแกรู้ชื่อของหมอนั่นไปแล้วนะ ถ้ากล้าแตะต้องตัวเขาอีกแล้วก็แกจะไม่มีโอกาสทำแบบนั้นอีกต่อไปแน่ ถึงแม้ว่าล็อกเก็ตและคูนจะอยู่ในสถานะของนักโทษ แต่พลังความแข็งแกร่งของเขานั้นเป็นที่เลื่องลือไปทั่วกาแล็กซี่ แล้วทหารครีที่ไม่กล้าต่อกรจึงยอมเดินจากไปแต่โดยดี หลังจากเหตุการณ์นั้น มิตรภาพของคนทั้งสองก็เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ กรูทได้สร้างเตียงนอนในห้องของล็อกเก็ตขึ้นมาใหม่ เพื่อตอบแทนและคูนหนุ่มที่ได้ให้ความช่วยเหลือเขา ล็อกเก็ตจ้องมองเตียงของเขาอย่างประหลาดใจ ตอนนั้นเองที่กรูทพูดออกมา ล็อกเก็ตรู้สึกได้ว่าเขาเข้าใจในความหมายของคำพูดของกรูทแล้ว ฉันคิดว่าฉันเข้าใจในสิ่งที่นายพูดแล้ว ไม่รู้สินะ อาจจะเป็นเพราะฉันอยู่กับนายเป็นเวลาหลายเดือนแล้วละมั้ง แล้วทำไมนายถึงได้โดนจับตัวมาล่ะ ล็อกเก็ตเอ่ยถามด้วยความสงสัยเดิมของเขา ฉันคือกรูท กรูทกล่าวตอบ งั้นนะ <laughs> นายจริงจังปะเนี่ย นายนี่มันบ้าชะมัดเลยฮะ ด้วยเหตุผลประการฉะนี้ คนทั้งสองจึงได้กลายเป็นคู่หูเพื่อนสนิทที่ดีต่อกันเสมอมา ต่อมาทั้งกรูทและล็อกเก็ตได้ถูกมอบหมายให้เข้าร่วมกับกลุ่มปฏิบัติการของ Star-Lord ซึ่ง Star-Lord มีเป้าหมายที่โจมตีดาวเคราะห์ฮาลา เพื่อจัดการเหล่าเอเลี่ยนปีศาจนามว่าเพเล็กซ์ ในเหตุการณ์การต่อสู้ครั้งนั้น ร่างกายของกรูทถูกเหล่าเพเล็กซ์ใช้เทคโนโลยีของพวกมันเข้าจู่โจม จนดูเหมือนว่าเขาจะถูกทำลายไปจนหมดสิ้นแล้ว แต่กิ่งไม้กิ่งหนึ่งก็ได้แตกออกมาจากร่างต้นของกรูททำให้เขายังคงสภาพมีชีวิตรอดต่อไปได้ ก่อนที่กรูทจะสามารถงอกเติบโตกลับมาตัวใหญ่ได้ดังเดิมในภายหลัง ต่อมากรูทก็ได้เข้าร่วมกับกลุ่ม Guardians of the Galaxy ที่ถูกปฏิรูปทีมขึ้นมาใหม่ โดยคราวนี้สมาชิกในทีมจะประกอบไปด้วย Star-Lord Rocket Raccoon Gamora และ Drax the Destroyer กรูทได้ร่วมออกผจญภัยกับกลุ่มผู้พิทักษ์แห่งจักรวาล มิตรสหายที่เขาไว้วางใจ และทำภารกิจเดินหน้าปกป้องทุกชีวิตจากความชั่วร้ายแห่งกาแล็กซี่อย่างสุดความสามารถ ในขณะที่ comic ซีรีส์หกเล่มจบเรื่อง Groot สองพันสิบห้า ของผู้เขียนเจฟ เลิฟเนส ได้มีการกล่าวถึงเบื้องหลังความเป็นมาของ groot อีกแบบหนึ่งเอาไว้ว่า groot นั้นถือกำเนิดขึ้นมาบนดวงดาว Planet X ที่แสนมืดมิด ถูกห้อมล้อมไปด้วยเหล่าพี่น้องเผ่าพันธุ์ฟอร่าโคลอสซัส ถึงแม้ว่าจะมีมนุษย์ต้นไม้หลายตนที่มีลักษณะคล้ายคลึงกันกับเขา แต่ groot นั้นแตกต่างออกไป เขาเป็นพวกรักสงบ และทำได้แต่เพียงหลบอยู่ภายใต้เงามืดเท่านั้น สิ่งที่เหล่าฟอร่าโคลอสซัสทำก็คือการลุกลานดวงดาวต่างๆ ด้วยวัตถุประสงค์หลายประการ ไม่ว่าจะเป็นการประกาศศักดาความยิ่งใหญ่ ความกลัว หรือแม้กระทั่งการทดลอง สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ตามหลอกหลอน groot มาโดยตลอด ชาติกำเนิดที่ตัวของเขาเองนั้น ไม่ต้องการที่จะเกิดมาเลยสักนิด จนกระทั่งวันหนึ่ง groot ได้เดินทางผ่านมายังต้นไม้แห่งการทดลอง และเหลือบไปเห็นหลอดทดลองที่อุ้มร่างของเด็กสาวคนหนึ่งเอาไว้ ในตอนแรกเมื่อสาวน้อยเห็น groot แล้ว เธอก็ตกใจเป็นอย่างมาก groot จึงเสกดอกไม้ออกมาดอกหนึ่งทำให้เด็กสาวมองเขาด้วยจิตใจที่เย็นลง คุณไม่เหมือนกับพวกนั้นใช่ไหม เธอเอ่ยถามเขา และแนะนำตัวของเธอเองว่าเธอนั้นชื่อฮันนา ความสัมพันธ์ฉันมิตรภาพระหว่างสองเผ่าพันธุ์จึงเริ่มต้นขึ้นณเวลานั้นนั่นเอง ด้วยความสงสารเด็กน้อย groot จึงได้ให้ความช่วยเหลือเธอ และพาฮันนาหลบหนีออกมาจากหลอดทดลองได้เป็นผลสำเร็จ ในขณะที่กลุ่มฟอร่าโคลอสซัสก็ไล่ตามตัวเหยื่อของพวกมัน และ groot มาอย่างกระชั้นชิด groot พาฮันนาหลบหนีมายังเครื่อง teleport ที่เหล่าฟอร่าโคลอสซัสใช้เดินทางไปยังดวงดาวต่างๆ ฮันนาขอร้องให้ groot หลบหนีไปด้วยกันกับเธอ แต่ groot นั้นปฏิเสธ เพราะหากเขาหลบหนีไป พวกฟอร่าโคลอสซัสก็จะใช้เครื่อง teleport ติดตามตัวเขาต่อไปได้ groot จึงเสกดอกไม้ดอกใหญ่ขึ้นมาชิ้นหนึ่ง และส่งมอบมันให้กับฮันนา เพื่อเป็นสิ่งที่คอยเตือนให้เธอระลึกถึงตัวเขาอยู่เสมอ เมื่อ groot เปิดเครื่อง teleport ส่งฮันนากลับไปยังดาวบ้านเกิดของเธอเรียบร้อยแล้ว เขาก็จัดการทุบทำลายเครื่องควบคุมทิ้ง และหันมายืนประจันหน้ากับเหล่าฟอร่าโคลอสซัสที่เหลือ ฉันคือ groot groot ถูกกลุ่มผู้นำอาบอร์มาสเตอร์ขับไล่ออกจากดวงดาวจากการกระทำในครั้งนี้ เขาถูกปฏิเสธการมีตัวตนอยู่ของเขาจากเผ่าพันธุ์ทั้งหมดของตัวเอง ถึงแม้ว่า groot จะต้องเล่ร่อนไปในอวกาศเป็นเวลาหลายปีอย่างโดดเดี่ยว แต่เขาก็ไม่เคยรู้สึกเสียใจเลยแม้เพียงสักเล็กน้อย เพราะเด็กสาวได้เคยกล่าวกับเขาเอาไว้ว่า ถ้าหากคุณมีความกล้าที่จะละทิ้งสิ่งเก่าเพื่อค้นหาสิ่งใหม่ๆแล้วล่ะก็ หากเพียงลองเสี่ยงที่จะกระโดดเข้าไปในสิ่งที่คุณไม่เคยได้รับรู้มาก่อน สิ่งที่คุณพบจะทำให้คุณรู้สึกอัศจรรย์ใจ มีประสบการณ์ที่ดีมากมายที่ตัวเขาจะได้รับมากกว่าการอยู่บนดาวบ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งสิ่งเหล่านั้นก็เป็นจริงไปตามที่ฮันนาเคยกล่าวเอาไว้ทุกประการ ทุกวันนี้ groot มีชีวิตที่สงบสุขอย่างที่เขาเคยใฝ่ฝันหวังเอาไว้ มีเพื่อนพ้องที่รักและให้ความสำคัญในตัวของเขาเองอย่างแท้จริง และด้วยความช่วยเหลือของจีนเกรย์ก็ทำให้ groot มีโอกาสกลับมาพบกับฮันนาในวัยชรา ที่คอยยืนเฝ้ารอวันที่เธอจะได้พบกับ groot อีกครั้ง ฮันนาเข้าสวมกอด groot เพื่อนรักของเธอด้วยความคิดถึง ในตอนท้ายของเรื่อง ทั้งคู่ก็ได้นั่งอยู่เคียงข้าง พร้อมมองดูพระอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้าด้วยกัน ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่สีฟ้าส่องประกาย ชีวิตนั้นไม่ใช่การไล่ตามเหล่าศัตรูคู่ปรับของตัวเรา แต่มันคือการที่เราอยู่เป็นร่มเงาแห่งความอบอุ่น ไว้สำหรับพวกพ้องคนสำคัญของตนเองต่างหาก ฉันคือ groot สำหรับพลังของ groot นั้น หนึ่งในทั้งหมดก็คือเซลล์กิ่งไม้ที่สามารถฟื้นคืนชีพกลับมาใหม่ได้อีกครั้ง ถึงแม้ว่า groot จะถูกทำลายไปแล้วก็ตาม เขาสามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ การแตกกิ่งก้านสาขาเพื่อขยายร่างกายให้กลับมาดังเดิม หรือขยายร่างกายให้มีขนาดใหญ่ยักษ์ไปจากปกติ groot ยังสามารถยืดลำต้นจากร่างกายของตัวเองออกไปได้ในระยะทางที่มีความยาว และปรับรูปร่างกายเพื่อไว้ใช้กับสถานการณ์ต่างๆ groot มีความแข็งแกร่งและความทนทานอยู่ในระดับที่สูงมาก ภายในร่างกายของเขาอัดแน่นไปด้วยเนื้อไม้ที่มีความหนาคงทน ทำให้ groot มีภูมิคุ้มกันต่อการโจมตีหลายรูปแบบ ซึ่งแม้แต่ไฟที่สามารถเผาต้นไม้ ก็ไม่สามารถทำอันตรายตัวเขาได้ groot ยังสามารถควบคุมพันธุ์พืชลำต้นต่างๆ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียง เพื่อใช้พวกมันในการจู่โจมศัตรู ขยายร่างกาย หรือนำมาทาบสมานรักษาบาดแผลของตนเองได้ นอกจากนี้ groot ยังมีสติปัญญาที่ชาญฉลาด และเรียนรู้สิ่งต่างๆ ได้อย่างยอดเยี่ยม จุดอ่อนของ groot ก็คือ การสื่อสารด้านภาษา ที่เขามักจะพูดได้แต่ประโยคที่ว่า I am Groot เนื่องจากเส้นเสียงของเผ่าพันธุ์ฟลอราโคลอสซัสมีความจำกัด จึงสามารถพูดได้แต่ประโยคแนะนำตัวเท่านั้น ซึ่งการตีความของคำสามคำนี้ เป็นไปได้ในหลายแง่มุม จึงทำให้หลายคนสับสน และไม่สามารถเข้าใจในความหมายคำพูดของ groot ได้ ยกเว้นคนที่อยู่ใกล้ชิด และเข้าใจพฤติกรรมของเขาอย่างเด่นชัด จึงจะสามารถตีความออก เช่นล็อกเก็ตแรคคูนหรือผู้ที่ใช้พลังจิตอ่านใจได้อย่างจินเกรย์เป็นต้น แล้วนี่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประวัติของ groot สำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์และแชร์คลิปวิดีโอด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ Fanhero Channel ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ